โอ้โห ลุงด้วยความดีใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ลุงได้ช่วยเพศแม่ ให้ได้บรรเทาทุกข์หรือว่าปลดทุกข์ได้อย่างสง่างามสมศักดิ์ศรีของการเป็นเพศแม่อย่าลืมนะฮะลุงบอกว่าเพศแม่คือผู้ที่เป็นเจ้าของจักรวาล ห่วงแห่งจักรวาลก็คือมดลูกนะครับ รู้ไหมท่านกำลังคุมจักรวาลอยู่ทราบไหมครับ ลุงมีความภูมิใจมากที่จะช่วยท่าน นะฮะมีปัญหาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หนู คุณกัญญาคุณกันระยาก็แล้วกัน หนู ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ทราบ ปวดท้องประจำเดือนมากเลยค่ะเวลาปวดจะปวดข้างหลังปวดขาหนูไม่กล้าไปให้เขาดูเลย ใช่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  ของลับเก็บไว้ตั้งนานมันเรื่องในจะให้คนอื่นเขาดูเห็นเฮ้ยนะ ให้เฉพาะดีกว่าว่าไป <laughs> ดีแล้วนะครับที่มีความคิดเช่นที่ว่านี้แค่ต้องการหายปวดเนาะ โอ้ช่วยได้สบายมากเลยเอาละมันอยู่ไกลกันก็ต้องใช้น้ำถ้าอยู่ใกล้กันเจอศอกลุงนี่สบายรับรองได้ 100% เลยครับนะโอเคอยู่ไกลกันไปตามบทบาทลีลาหน้าวันนี้ต้องใช้ซูเปอร์ไฮเทครักษากันและกันโอเคไหมครับพลังงานบริสุทธิ์ถึงส่งถึงบ้านเลย ดื่มเข้าไปก่อนน้ำตืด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 กลั้น สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้น กลั้นให้มันกลมกลืนนะครับนี่นานๆเลยอึดไว้อึดไว้เหมือนกับแบกของเอาไว้เหมือนกับแบกของหนักอึดอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหนีเดิน <laughs> ว่าแล้วก็กดเข้าไปในท้องครับนะประจำเดือนประจำปีเนี่ย <laughs> กดเข้าไปนิ่งเอาไว้แถวๆปากอ่าวเจ้าพระยาโอ้โทษแถวแถวสามเหลี่ยมทองคำนะครับ ปึ๊ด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 ไม่ต้องไปถึงปากอ่าวเจ้าพระยาหรอกครับของแค่นี้ เปิดก้มเงยบิดตัวซ้ายขวาหลังจะหายปวดนะครับเอียงซ้ายเอียงขวากระเทเล่นี่นี่เห็นไหม acting ของลุงเนี่ยใส่เข้าไปเลย เปิดยืดตัวแอนหลังยืดตัวแอนหลังแอนหลัง ก้มก้มเงยแค่นี้เองครับ very easy if you follow me ทำไปครับ มันง่ายมากมันถึงวันเขาถึงเวลาเขาที่มา ถึงยุคนี้สมัยนี้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จจากความเจ็บปวดรวดแล้ว ปรารถนาดีร่วมกันในโลก in the world of Thailand as per is อยู่กับไอโอเคไหมครับ จบครับท่าน
If you follow me.